สบายดีพี่น้อง ขอดอาทานการพ้นตกนี่
บ่มีกระสอบทรายถ่านก็ได้
อืมกระสอบบ่ไม่ใช่
ใส่แบบนี้โลดไปเมี้ยนอยู่เรือน
ใส่ทั้งรถ เมื่อไว้อยู่เฮือน
ไม้ขาม ไม้ตัวที่เราตัดนั่นแหละ
อืม ขอดเอามาไว้ เอาตัวใหม่ลง ฝนตกยัน <coughs> ลง ตัวก็ตัดต่อ เอาจุดไว้ต่ออีก
เตามันรูลงมาบ่ตัวนั้น
เออสิสิแป้งใหม่บาน แป้งให้มันเอาออกหมดทุกมันอันโยนลง มันอัน มัน โยนลงมันโหลดยังไงได้ โหลดทับไปผ่านผ่านแตกมัน มันระบบเป็นรับเป็นดวง ก็มัดไปจากกันนะ
มันก็งามอยู่ไม้ขามมันไหม้เบิดอยู่
อ่ะใหม่ดิ มันฮะแม่ยังอัด มันหมดคอนผมยังเป็นเท่า พยายามมาชุด ชุดนั่นแหละมันจะไปชนะ เพื่อมันเย็นชุดเนี่ย ไปเท่า มาเท่า อืม จบเอาก่อน นึกว่ามันบ่เหมาะด้วยนี่ มาเจ้าสาวยังเหาะอยู่
ไหม้นะมันไหม้มันบ่อยากสูดไหม้เหมือน
เออ ใหม่มัน มันสุดใหม่ คำใหม่มันยางมันหมดหลายเปลืองหมดนะ ถามสอบสี่สอบก็พี่น้องเอ้ย พอได้ดัง ลงหน้า
พอดีได้กุ้มอยู่ดอกหน้าปีนี้คิดว่า
หาพืชมันก็หาเนี่ยเข้าทานเอา ดังเนี่ยพืชนี่ พืชเอาทานเอาไปดังเอา
ถ้ามันขายกระสอบละร้อยพุ่นเด้อนี่
อืม
แต่ว่า มันบ่ได้มีไม้หลายปานนั้นเนาะเฮ็ดเฉพาะได้ดังซื่อๆ
โอ้ย ในขอบคู่อันแหละ
เพราะบ่ได้ซื้อเขา
อืมเขาไปซื้อเขาก็ได้ประหยัด ช่วยชื่อ ทานชื่อทั้งทานชื่อทั้ง ประแดกทั้งเป็นนัวเอากับแบบนี้แหละ ได้ทำได้ทำเอา เขามันช่วย ช่วยบริสุทธิ์นี่ คือทุกสิ่งทุกอย่างเงินกับบ่มีพี่น้องเอ้ย มันลงหน้านี่ก็ยังเคาะขอดใส่ ยังพุยยังบ่ได้อีก
ยังพุยอีกแล้วน้ำมันก็ยังพุย
เออยังพุย มันได้มันยังพุยใส่กะใส่เข่า เพื่อได้กินข้าว ลงทุนบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นฮะแต่ฝนตกเลยใครเนี่ย บ่เทลงดินกลายเป็นไทยก็ที่สุดครับเมื่อแล้ว มาเก็บอยู่ตลาดเฮือนนี่แหละ เอ้ยแม่ตัว เก็บเอามือ เสื้อแปลงเตาเลยเอาตัวนี้ลง ลงเลย อัดไว้ ทำก็อัดไว้สักกัน ยันเปียก เพราะคนบ่ตกจูดไว้นี่แหละแต่มันยากวิลายอันไรเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมลงไร่ลงนาให้ก็ยาก
เฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าก็ได้
<coughs>
กาก็ยังบ่ได้พอตา หน้าก็ทะเลไทยครับ
ฝน ฝนหากะตก
คนก็บ่มี ค่อยเฮ็ดไป ถ้ามีพระมีคนจังเฮ็ด เอา เมื่อยก็อดทนจักหน่อย อดทนก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยขนาดอดทนก็ยังไปบ่อยากรอดเลย แต่ปรับปรับยังบ่ทันกิน ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วแล้วก็ในหายเนี่ย มีลูกจักรโรงงานทับเมืองลาว
มีเวียกเฮ็ดงานทำ
เออ แต่ใช้ทำแต่หน้ากินเขา ก็ยังพอแห้งเลย หาเงินก็ยาก มันหาบ่ง่ายเงินเมืองลาว จูถ่านไว้น้ำ เงินก็พอได้แพงไว้ชื่ออย่างไม่ มันก็บ่หลาย แต่พอได้ใช้อยู่แต่มันบ่หลาย หาน้ำแน่นี่แหละ อืม ไปคุนี่แหละเดี๋ยวไปเท แป้งอันนี้ไปคั่วเอาให้หมดพื้นอันนี้มัน ตัวพื้นในมันเข้าอบ เล็กๆเก็บกองมัน เอาไป เก็บเอา พี่ได้จะชอบเลยเนี่ย
ประมาณสองสามสอบแหละ
อ่า ที่ชอบเลยมันก็ยังลายอยู่ทางนั้น ไม่นี่เอาไม่หน่อยลงลาย เลยจะมากัดไว้ มาพูดตกน้ำน้ำไหลไปฝูเลย น้ำชูงไว้ทางนี้ จะสบาย เอา ปิดไว้มันก็ น้ำไหลเขามันก็บ่แตกเตาเลย มันบ่พูดไว้น้ำไหลเขาเปื่อย ปั่นก็ยากได้พี่น้องไว้ปั่นเตาเพื่อสิได้หน่วยหนึ่งก็ได้ ใช้เวลาเป็นวันพอได้ หาหน่วยน้อยๆใช่ไหมก็ได้
ถ่าน
เออ ดินกระโยดลงน้ำ หามัน เนี่ยเก็บเอาแต่ทานนี่แหละ ตัวขาต่อนี่แหละ ต่อพรเบิดเลยพอเขาในมัน ย่างเอาย่างเขาอยู่มันโยดลงเลย เฮ้ยเงยแล้ว ทุ่นกระโยดทางในพี่น้องเอ้ยนี่ พื้นมันเนี่ยทางทางใน
ใครแต่มันยังมีแนว
แต่ว่าประกาศชุ่นแห้งเลย
เอาฝาตั้งมามุงใครแต่มันบ่รู้
อืม โอ้นี่ก็ยังหัวได้นะครับโอ้บนาเนี่ยก็รู้ได้ เตามันพัฒนาครับ พอเปลือกในมันออกมันก็ บางออกอีกแล้วไปใหญ่ออกอีกเตา มันเกลี้ยงมันไม่ถึง บ่พอสิบ่พอบ่ ยันนี่ก็ได้ ใส่หมด ไว้ ฝนตก
งามอยู่
งามโยกแล้ว มันอัดดีๆเนาะ
มันสิบ่งามโตใส่รถไถนี่แหละกระสอบมันบ่มีกระสอบ
เออ ชอบพืช
มันใส่รถไถแล้วมันสิแตก
อ่ะ อืม โอเคเก็บให้เลยโอเค อ้าว เฮ็ดยังก็เมื่อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็ จูดพอได้ดัง ถ่านมัน มันดังบุบคอดเปลืองก็ได้ดอกมันแข็งเนี่ย ถ้าตากแดดเนี่ยติดเร็วอยู่ดังก็ได้บ่ยะ มาแต่เฮา ที่เช่าเนาะ อย่ามัน มันก็สิบ่ออกนั่นแปลว่าไทย เออ เอาให้หมดขี่มันก็ ไว้ปิ้งกบปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย
ขวดแล้วก็ลงใหม่
ผ่านตัวมันน้อยๆเล็กก็ได้ บ่ได้เอาตะกร้า ตะกร้ารถ มันก็บ่ไปเท่าไปได้ดอกค่ะอันนี้มันบ่อยู่ลงมาน้ำนะ มันก็บ่มีดอกขี้ดินนะฝึก ลูกวู้วู้วู้เลย แม่ตัวเอาอันนั้นเอากระดินมาใส่วิวมาใส่
นี่หยัง
ไฟเห็นเลย
มันรู้เตารู้
เออ พอว่าจะไปเฮ็ดเตามัน ทำน้ำมันมีชิดผู้ใด เตามันติด เกือบถึงหน้าผากเพิ่นแล้วไฟ ไฟมันสั่นของเนาะ เอาก้อนดินบางอย่างเนี่ยเปิดใส่ ปล่อยขี้ต้มมาใส่ไม้ ชุดบ่ได้เพราะก้อน มันลายเสือรู้เลย จูทิมแล้วล่ะฝึก อืม ลุตะลุลุตะลุเลยบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยจูดไปเลย
ยังอยู่ประมาณสอบหนึ่งคิดว่าคือสอบปลาย
เออสาวปลายแล้ว
สอบปลายแหละ
ก็ มันบ่มุนบ่ได้ ไม่อันนี้มันอยากมุนไม่ตัวไข่มัดน้ำมะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ มื้อนี้ก็มา
<laughs> อ้ายบ่าวเทิน
เอา อาจจะได้ฮะ
หมู่เฮาอะไรก็ได้ แต่ว่าหม้อนี่ออกโรงเรียนก่อนเฮา
<laughs>
<laughs> หมอลงกรุงเทพ
ได้อีกสอบก็มาได้อีกสอบนี่
ประมาณสามสี่สอบนี่แหละ
เอ้ยเยี่ยมเกิด
เอาครับ
ซูนกับครู
อืมส่วนกับครู
ปลาเลย
เป่า
นี่แต่มันสิรู้แล้วบัดนี้
เว้ยอันนั้นอยู่เขินวัดแห้งไหน
ระวังเอาแล้วไปตำไปตำเนี่ยก็พอดีรู้ใส่หัวแล้วบัด
โอ้ยลุมันลงก่อนหน่อยใครที่มันลงอยู่ตะบิดพอดีลงเพื่อน
อีแม่หาก็ออกมาแต่เฮือน
สวัสดี เมื่อยไปหานั่น
หาปลา
หาปลามาเมื่อย เฮ้ยตอดกระปิง
จะหาปลาอยู่ไสลุง
หวย
ห่วยหมองเพิ่นได้
ปิงกับหา
ปลา
บอลมัน
ปิง
ปลาซิวนะปลากันนะ
เยอะ
ปิงอันหลายกระดอก
ปิงจับเบื้องละชิบบัดทดบัดขึ้นสุดท้าย
บ่ปลาได้อ
ปลาค่ะบ่มี
จะก็จับมอง
คักนะ
จับมองหื้อแล่นแหล้ว บัดเสียเสียสุดท้ายแหงเยิ้มใช่
ตอนนี้ก็ขวดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไปหลายเติบอยู่
มึงดูเข้าปากของเรา เฮ้อข้างน้อย
ได้ลงใหม่แล้วปัน
คนจะลงไหม
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมไว้ไปพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีเบิดซุหม่องซุบ่อน